ย้อนกลับไปสองสามเดือนก่อน ลมกันกับผัวว่าอยากได้รถใหม่รถครอบครัว ก็คิดกันอยู่หลายเติบว่าสิเอารุ่นใด
บ่รู้ว่าอิหยังไปดลบันดาลใจให้ผัวข้อยมาเห็นรถ Ford Everest Sport คันนี้เนาะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นพากันมาทดลองขับรถอยู่ศูนย์ฟอร์ด มาทดลองขับใช้รถตัวจริง และสุดท้ายเราก็เลยตัดสินใจจองรถทันทีหลังจากที่เราทดลองขับ
จองตั้งแต่ท้ายเดือนเจ็ดจนท้ายเดือนเก้ารถจึงมา และมื้อนี้ก็เป็นมื้อที่เราสิไปรับรถกัน
Baby, how are you today? Are you happy? Are you happy? Huh? Are you happy boy? Happy boy? Happy.
และนี่ก็คือสภาพคนนอนตื่นเช้าก็สิเป็นง่วงๆแหน่หน่อยหนึ่ง ก่อนไปรับรถแวะซื้อดอกไม้สีมงคลเฮามื้อนี้ก็คือสีบัวและสีฟ้า เราก็เลยจัดไปสองสีเลย ตอนนี้มาฮอดศูนย์ฟอร์ดแล้ว ฟ้าก็สิครึ้มๆคือฝนสิตกเลย และนี่ก็คือรถของเขาเจ้าเนาะ บ่แม่นรถเราถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> เบิ่งในรูปว่างามแล้วมาสัมผัสตัวจริงคือแฮ่งงามเนาะ รถสีฟ้าคันนี้ก็คือเข้ากับสีชุดเรามื้อนี้เลย เห็นแล้วอยากขี่กลับบ้านนำเด้ ระหว่างรอท่าเอกสารรถเนาะ เราก็ย่างเลาะชมรถรุ่นอื่นไปท่า หลังจากเอกสารแล้วหมดแล้วก็มาเตรียมจ่ายเงินเนาะ เพื่อรับกระแจแล้วเราก็จะไปออกรถ บ่ได้สัมผัสรถใหม่กลิ่นขิวของเบาะมาโดนแล้ว และนี่ก็คือลูกชายของเราเนาะ เป็น Everest Sport รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม สีขาวเนาะ เลือกสีนี้ญ้อนว่าเราบ่ถูกโฉลกกับสีดำ ก็เลยเลือกเป็นสีขาว เคยใช้รถคันสีดำเนาะ เสียเงินตลอด ก็เลยว่าอะ เปลี่ยนสีซะ เอาสีขาวจึ่งสิถูกโฉลกทั้งผัวทั้งเมียแหน่ หลังจากได้กระแจมาก็ขึ้นรถเนาะ มีพิธีเล็กๆน้อยๆต้อนรับลูกชายเรากลับบ้าน ให้ค้ำให้คูณ
พาพ่อแม่หาเงินหาคำได้หลายๆเด้อ อันนี้ก็บ่ได้สายมูปานใดเนาะ อันใดที่เพิ่นว่าดีเราก็เฮ็ดเพื่อความสบายใจ
นี่บีบแกแน่
โอเค
ดีใจ ว้าว
มาอยู่แล้วบอกมาจับให้ เออได้ละนี่นะนี่นะยื้อเอาไหม
ตัวนี้จะเหมาะสำหรับรถครอบครัวเลยเนาะ จะเป็นรถเจ็ดเบาะนั่ง เบาะทางหลังสามารถพับลงได้ แล้วก็เป็นบ่อนเก็บเครื่อง โดยรวมก็คือถือว่ากว้างใหญ่แล้วก็สะดวกสบายในการบรรจุเครื่องพร้อม
ออปชันเรื่องระบบความปลอดภัยก็คือยกให้อันดับหนึ่งเลยเนาะ ส่วนรายละเอียดต่างๆไผสนใจก็ถามกับเซลส์ได้เด้อ ได้เวลาฤกษ์งามยามดีแล้วเราก็จะขับรถออกจากศูนย์กลับบ้านเราเด้อลูกเด้อให้พ่อมาขับออกให้เนาะ
มื้อนี้
เพราะว่าเราเป็นแม่ปุ้งแม่มารเนาะ ก็ถือเคล็ดว่าแม่มารบ่อยากให้ขับรถออกว่าซั้นซะ อ่า กลับบ้านเราเด้อ ค้ำคูณเด้อลูกเด้อ มีแต่โชคแต่ชัย หาเงินหาคำให้แม่ได้หลายๆเด้อ